EP ที่ 20 EP ที่แล้วยายใบพาไปรู้จักกับนาฬิกาชีวิตแต่ละอวัยวะก็มีเวลาของเขาเหมือนกัน เมื่อนาฬิกาไม่รวนแล้ว เราก็จะไปหาอาหารต้านการอักเสบของร่างกายกันค่ะ มาชมกันเลยกับ EP นี้ EP ที่ 21 อาหารต้านการอักเสบ
หมอกนี้ไม่ใช่หมอกธรรมดา มันคือหมอกอักเสบ ที่จะทำให้ร่างกายเราเสื่อมลงทุกวัน หมอบัวจ้าช่วยดูอาการของยายหน่อย ยายไอเหนื่อยง่าย ทุกวันเลยช่วงนี้
ช่วงนี้มีคนไข้มาหาแม่บัวเยอะเลย อัญชัน เธอว่าฉันควรจะทำยังไงดีล่ะ
ลองใช้พลังวิเศษดูสิ เธอมีพลังวิเศษไม่ใช่หรอ เรียกสมุนไพรที่ต้านการอักเสบออกมาจากฝ่ามือเลย
ไม่สำเร็จเลยค่ะยาย
ไม่เป็นไร นาฬิกาชีวิตของหนูเพิ่งจะปรับตัวกลับมาได้ พลังก็เลยยังไม่มี
ยายใบเดินเข้าห้องตำราและพบว่าอาหารต้านการอักเสบของร่างกายมีอยู่ในป่าหลังบ้านหลายชนิดเลย อะไรอะไรเนี่ยเจ้าตัวเล็กเพิ่งเริ่มออกเดินทางก็ไม่เดินเองแล้วหรอ เจอแล้วต้นแรก
ไฮ้บุ้งกีข้าคือขมิ้นชัน คุ้นหน้าคุ้นตาข้าละสิ หัวมีรสฝาดเอียน สรรพคุณ แก้โรคผิวหนัง แก้ท้องร่วง สมานแผลได้ด้วยนะ
เหมือนตอนที่จะบวชเป็นพระใช่ไหมคะยาย ที่จะต้องปลงผมนาคก่อนอุปสมบท แล้วก็จะต้องทาหนังศีรษะด้วยขมิ้น หลังจากโกนผมแล้ว เพื่อรักษาบาดแผลที่อาจเกิดจากใบมีดโกน
ใช่เลยใช่เลยบุงกี
เราเคยเจอกันแล้วใน EP ที่เจ้าตามหาสีทั้ง 5 ขมิ้นชันยังช่วยต้านการอักเสบ ฟื้นฟูข้อ และปรับสมดุลธาตุไฟในร่างกายด้วย
โอ้โอ้หนูจำพี่ได้แล้วค่ะ ที่เรานำไปใส่ในอาหารและขนมไทยเยอะแยะเลย เช่นแกงไตปลา แกงกะหรี่ หรือข้าวเหนียวหน้ากุ้ง
ใช่แล้วล่ะบุ้งกีพริกไทยดำยังช่วยให้ร่างกายดูดซึมสารเคอร์คิวมินในขมิ้นชันได้ดีขึ้นอีกด้วยนะ ลดการอักเสบได้แรงขึ้นเลยล่ะ
ว้าวว้าวว้าวเรียกว่าเป็นสมุนไพรคู่หูดูโอได้เลยไหมคะยาย
จะว่าอย่างนั้นก็ได้นะ แต่ว่าการทานก็ต้องระมัดระวังเหมือนกัน อย่าทานต่อเนื่องเป็นเวลานาน และขมิ้นชันเอง ผู้ป่วยนิ่วในถุงน้ำดี และผู้ที่กำลังจะผ่าตัดก็ควรหลีกเลี่ยงการบริโภคในปริมาณที่มากเกินไปด้วย
เจ้าตัวเล็กท้องร้องเสียงดังกว่าพี่เลยนะ
หิวแล้วก็มาทางนี้สิ มีอาหารอร่อยอร่อยเตรียมไว้ให้เต็มโต๊ะเลย อร่อยจริงๆนะ
ของโปรดของพวกเราเลยบุ้งกี๋ กองทัพต้องเดินด้วยท้อง ลุยเลย
อร่อยกันใหญ่เลยนะหลานๆ นานๆทานทีเป็นรางวัลให้ใจสบายก็ไม่เป็นไรหรอก แต่ถ้าทานบ่อยเกินไป อาหารพวกนี้แหละนะ ทั้งทอดมัน หวาน ร่างกายจะอักเสบโดยที่เราไม่รู้ตัว
เข้าใจแล้วค่ะยาย นานๆทานที เอ้ย นานๆทานทีเนาะ อิ่มแล้วเดินทางต่อได้ อุ๊ย ต้นอะไรคะเนี่ยยาย
อบเชยต้นเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลาง เราจะใช้เปลือกต้น ซึ่งมีรสหอมติดร้อน สรรพคุณบำรุงดวงจิต แก้อ่อนเพลีย
และยังช่วยลดน้ำตาลในเลือด คอเลสเตอรอล และไขมันในเลือดด้วยนะจ๊ะ นำแท่งอบเชยมาแช่น้ำร้อน หรือมาต้มในน้ำเดือดประมาณ 5-10 นาที ก็ได้ชาอบเชยหอมๆไว้ดื่มแล้วค่ะ
อาหารต้านการอักเสบตัวที่ 4 ใครทายถูกกันบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ นี่คือข้าว Riceberry มีสารแอนโทไซยานิน และไฟเบอร์สูง ช่วยลดการอักเสบและบำรุงหัวใจ
จะหุงให้หอมอร่อยก็อย่าลืมแช่น้ำก่อน1ชั่วโมง แล้วใส่น้ำข้าว1ส่วนต่อน้ำ2ส่วน ใส่เกลือเล็กน้อย แล้วนำไปหุง แค่นี้ก็จะได้ข้าวหอมอร่อยแล้ว
สุดยอดไปเลยค่ะยาย
และอย่างสุดท้ายผลมาบารี่สีม่วงเข้ม อร่อยอร่อย
ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ และมาเบอรี่มีแอนโทไซยานินสูง ช่วยลดอักเสบ ดูแลหัวใจ และบำรุงสายตาด้วยค่ะ
ได้อาหารต้านการอักเสบแล้ว เอากลับไปฝากคนในหมู่บ้านกันค่ะ
เมื่อเรากินอยู่เป็น ร่างกายก็จะปกป้องเราได้
ใช่เลยค่ะเด็กๆ
เลือกกินผักผลไม้ สมุนไพร อาหารไทยง่ายๆ ก็ช่วยลดไฟอักเสบให้ร่างกายได้แล้ว เท่านี้ร่างกายก็แข็งแรงอยู่กับเรานานๆได้จ้าหลานๆ
เห็นด้วยเลยค่ะยาย ไม่มีอะไรดีไปกว่า อายุยืน และก็แข็งแรงด้วย จริงไหมคะพี่ๆ จบแล้วค่ะ EP ที่ 21 สนุกไหมคะ แล้วพบกันใหม่ EP ที่ 22 ฝากเป็นกำลังใจให้บุ้งกี ยายใบ และแม่บัวด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ